และนี่ก็อยู่กับ Roblox และ map ที่มีชื่อว่า Prank Your Mom หรือแกล้งแม่ของคุณ ง่ายๆของเกมแกล้งแม่ตัวเองนั่นแหละนะ ชาลีเพื่อนซี้ของคุณขอให้คุณได้ไปแกล้งแม่ของคุณ เพราะเขาบอกว่ามันดูน่าจะดูตลกดีนะเขาก็เลยบอกให้คุณไปแกล้ง มันตลกก็บ้าแล้วใครจะไปแกล้งแม่ตัวเองฮะถามก่อน แต่สุดท้ายคุณก็เลยทำ และเราก็บ้าจี้เนาะไปแกล้งแม่ตัวเองเนี่ย โอเคแล้วเข้าหน้าเกมแล้วทำไมหน้าเกมมันดูมืดหมนไม่มงไม่มีอะไรสักอย่างเลยหน้าเกม ไม่โหลดเลยเหรอ อ๋อมันมีอะไรปกติ โอ้ทำไมมันดูหน่วงมากเลยอ่ะเฮ้ยไอเคตอนนี้เรามีเงิน0 บาท ว้าว เฮ้ยล็อบบี้ชาลี โอเคตอนนี้ชาลีบอกให้เราแบบเราไปแกล้งแม่ตัวเอง อือฮึ get you อ๋อต่อไปห้องแม่โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางห้องแม่กันเลย เฮ้ยสามารถกดนอนได้เลย ยังไม่กดดีกว่าเพราะอาจจะเป็นฉากจบใหม่เฮ้ยมีตังค์ดอลลาร์อยู่นี้ โอเคได้2 ดอลลาร์ สหรัฐ เฮ้ยไปได้เหรอ เราต้องไปแกล้งแม่อ๋อเปิดประตูแบบนี้อ๋อโอ้โห ห้องแม่อยู่ตรงไหนเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่มันห้องครัวนี่ โอ้โหบ้านสหรัฐอเมริกา เฮ้ยอ้าว ฮะ เฮ้ยตู้เย็นมีเสียงด้วยเฮ้ยทำไม โอเคเรามีบ็อกซิโคลา โบลี่โคลา โอ้ยปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวแม่ด่าเดี๋ยวแม่ด่า แล้วเราเอาทำอะไรได้เนี่ยบ็อกซิโคลาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันปิดไม่ได้เนี่ยมันเปลืองไฟนะเฮ้ย โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวเราผมขอสำรวจของก่อนแล้วกันครับว่าก่อนนะครับเผื่อมันอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ ขอสำรวจแป๊บนึง เฮ้ยทำไมมันไม่ปิดอ่ะ ปิดตรงนี้ โอเคงั้นเราเอ้ยตังเฮ้ยกุญแจอะไรเนี่ย ยังเอาไม่ได้เหรอโอ้ยังเอาไม่ได้ยังเอาไม่ได้เพราะเราอันนี้อยู่ แล้วห้องแม่ผมทางไหนตรงนี้น่าจะเป็นทางออกบ้านนะ โอ้ยตังขโมยตังไปเติมเกมฟื้นนาคอสอนิเมะ เปิดไฟไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ โอ้ยถ้ามาเล่นเองถ้าแบบเปียโนมาเล่นเองนี่คือโคตรน่ากลัวนะ นี่ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีตังเพียบเลย อ้าว อ๋อโอเคกินได้ฮะ ยังเอาไม่ได้เหรอเอ้ยตรงนี้อ๋อเป็นกุญแจเหรอโอ้ยังเอาไม่ได้ ต้องไปแก้ยังไงอ่ะ เดี๋ยว อันนี้คือแม่เราเหรอ อ๋อไม่ใช่แม่คือชื่อแม็กใครเดี๋ยวแม็ก โอเคเราไม่ควรไปกวนแม็กดีกว่าเพราะเขากำลังนอนหลับอยู่โอเคเฮ้ยตัวเราก็ดูน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อโอเคไม่สามารถที่เขาช่วยได้ แล้วแม่เขาช่วยแบบไปยุ่งเกี่ยวกับการแกล้งแม่ นั่นน่าจะเป็นประมาณนี้นะถ้าที่ผมแปลได้ ฮะ ต้องการกุญแจ เอาอะไรมันเอาของทิ้งยังไงเนี่ยแป๊บหนึ่งผมเอาของทิ้งไม่ได้ผมเผลอไปหยิบโค้กมาแล้วมันทิ้งไม่ได้ เฮ้ย โอ้นี่ได้ผมเดินผ่านกดแต่กดอีลืมดูเลย แล้วมันเอาออกยังไงเนี่ย แล้วมันเอาออกไม่ได้ อ๋อมันเอาวางไว้ตรงนี้ได้อ๋อโอเคโอเคนี่กุญแจเนี่ยโอเคเอากุญแจได้นี่ไงนั่นกุญแจละ โอเคนี่คือกุญแจเนี่ยWall X เกมอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันตัวสือเล็กมาก แกล้งแม่ของคุณโอเค โอเคแล้วเดี๋ยวผมพูดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวแกล้งแม่ตัวเอง เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยแบงก์การ์ดธนาคารเฮ้ยเอาไปรูดตังค์ได้เนี่ย เราต้องแกล้งแม่ยังไงเนี่ย เป็นผีพระได้เป็น jump scare เลย หรือต้องซ่อนในตู้ แต่เราจะสแกนตู้ไหม เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย เอา ending ไฟไหม้ เอา เดี๋ยวเฮ้ย burning เลย เฮ้ย ending 4โอ้โหมีตั้ง46 ending $12 อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเหรอ อ๋อนี่เป็นห้องน้ำห้องนี้ นี่เป็นห้องเราหรือเปล่าทำไม มันไม่มีใครเลย เฮ้ย อ๋อตกใจหมดนึกว่าผี โอเคไปแกล้งแม่ของเราดีกว่า เราขอตั้งก่อน เฮ้ย เฮ้ยเธอทำไมเธอถึงทำไมเธอถึงทำให้ฉันตื่น คือแม่ครับเดี๋ยวมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ มันไม่ใช่เรื่องซีเรียส ฉันต้องการความสงบไม่ใช่ไม่เรียกว่าอะไรฉันต้องการพักผ่อนอ่ะ แกนป้าเจอทำไมแม่เราดูน่ากลัวจังเลยทำไมเป็นไปไม่ได้
ฉันคาดหวังมากเลยนะล็อบบี้
ไอ้ ฉันต้องสั่งสอนลิบบี้หน่อยแล้วล็อบบี้ อ้าวโอ้ย ending mom แม่เอ้ย ending ได้เลยเหรอ คุณคิดว่าการแก้แบบนี้เป็นไอเดียที่ดีเหรอ ดีมาก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปหนึ่งนะถ้าเกิดว่าผมลงไปนอนต่อมันจะเป็นอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะถ้าผมไปนอนต่อจริงด้วยจริงด้วยถ้าผมไปนอนต่อมันจะเกิดอะไรขึ้น นอนเลย
เฮ้ไอ้บ้าฉันจะไม่แกล้งเธอหรอกนะ
โอเคไม่ทำดีกว่านอนหลับ
นายจะร้องไห้ก็ได้ฉันจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้ ว้าวนายมาช่างน่าสงสารจริงๆ
อ้าว ending sleep เลย ending sleep โอ้โห แล้วมันต้องเอา ตู้เสื้อผ้าไงเนี่ย โอ้ชีพ
หน่อยแน่แก
จะไปซื้อของมาได้ครับ
มองหน้าฉันขณะที่ฉันพูด นี่แกกำลังทำอะไรอยู่น่ะ
ผมกำลังไปทำการบ้านที่ลืมไว้อะครับแม่
แกไม่มีแกบ้านเลยเลยซ้ำ
เดี๋ยวผมขอไปย้ายโคมไฟก่อนนะครับ โอมาเดวะมูชิเดยู ไม่ไปแกล้งแม่ผมไปซื้อของโอเคตอนนี้ผมสามารถหยิบของได้ละอะไรของคุณแจ้ เปิดประตูบ้าน ใช่ไหม นี่อันนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นกุญแจบ้าน
เยี่ยมเลยฉันไม่ต้องมาอยู่ในบ้านขยะแบบนี้ต่อไปละ
โอเคได้ละนี่ไง ว้ย ตัวอะไรเนี่ย และคูณเหรอ โอ้ฉันเจอเจ้าตัวน้อย
ฉันจะทุบหัวนายลงพื้นถ้านายไม่ได้เอาหมุนให้ฉัน
อุ้ยขาวเยอะมากนะ แล้วมันต้องไปทางไหนเนี่ย โอ้ยมีรถผ่านด้วย แล้วขอข้ามถนนหน่อยนะครับ เฮ้ยไงตรงนั้นไหนมีตังค์เดี๋ยวบอกว่าตอนนี้เป็นร้านสะดวกซื้อใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยใช่จริงด้วยร้านสะดวกซื้อเก็บตังค์กันเลยพร้อมซื้อของละ ติ้งนองติ้งนอง เรามีดอกไม้เหรอเฮ้ยซื้อดอกไม้ได้เหรอ เฮ้ยเพอร์กายโอ้โหทำไมอันนี้มันมิสเตอร์เอแฟนเอฟดีเยอะจังเลยอะสงสัยคนสร้างเกมนี่เป็นแฟนครับ น่าจะมีตุ๊กตาฮาโลวีน26 ดอลลาร์เลยเหรอโอ้โห3 ดอลลาร์ฮอทดอก อันเดี๋ยวผมขอซื้อของที่มันจะช่วยก่อนนะผมนะครับเฮ้ย10 ดอลลาร์ RPG โอ้โหโอ้ยร้ายแรงร้ายแรง ของอันตรายเนี่ย แซนด์วิช10 ดอลลาร์ไม่เอา เฮ้ย
โอ้ฉันควรสิ่งมอบให้แกลินดีไหมอ่ะบางทีเขาอาจจะให้ฉันกระเป๋าตังค์ก็ได้
อะ เมื่อกี้ผมเผลอกดอะไรไปเมื่อกี้ ค้นหาไอเทมดู ไม่มีเลยเหรอ วันนี้มีหน้ากากและคูณ1 30 ดอลลาร์ งั้นเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองซื้อดอกไม้ให้แม่ผมก็แล้วกัน เพื่อมาอาจจะช่วยได้ อ๋อมันซื้อไม่ได้เหรอตรงนี้$20มันไม่แพงไปซื้อไม่ได้แฮะ ค้นหาขยะเผื่ออาจจะของดี จิ๊บจิ๊บโอเคไม่เจอแฮะ งั้นเดี๋ยวผมขอสำรวจ map ต่อเลยนะกันนะ map เนี้ย อาจจะเจออะไรดีหน่อยก็ได้เฮ้ยก่อนไปผมนึก อะไรบางอย่างออกละ อ๋อซื้อไม่ได้ได้แค่พูดคุยเออ น้ำเปล่า น้ำเปล่าหมด หาหน่อยหาหน่อย โอเคหนูว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งซื้อของครับ ถ้าผมเดินไปฝั่งนู้นล่ะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนู้นเป็นอะไรเป็นบ้านเหรอบ้านใครอ่ะ ไม่ขอแอบเข้าบ้านหน่อยหรือเปล่าบ้านใครเนี่ย เข้าได้ไหมเอาเข้ามาได้แฮะ โอ้ย มืดมากมืดมาก ผมลงไปเรื่อยๆอ๋อไปไม่ได้ละ โอเคงั้นแบบสุดของ map ฝั่งนี้ละเดี๋ยวผมไปดูสุดของ map ฝั่งนู้น เผื่ออาจจะเจออะไรดีๆ ของดีเลย item เฮ้ย ตกใจรถหมด เชื่อมันกัปตันก็แควก กัปตันก็แควกขึ้นหน่อย โอ้นี่มันเป็ด ฉันยังไม่ได้มีใบขับขี่เลยอ่ะมันคงไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกมั้ง นะ โอเคแม่มโคตรยากเลย เอา ending ยาก ขับรถยากเกินไป เกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Prank Your Mom หรือแกล้งแม่ของคุณเอง โอ้โหแล้ว ending มันเยอะมากเลยอ่ะคือแบบผมพยายามหาแล้วแต่มันแบบผมก็ได้แต่ ending เดิมๆอ่ะคือแบบผมหามาเยอะแล้วก็ถ้าใครแบบอยากจะไปลองเล่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปเอ้ยลิงก์ทิ้งลิงก์คลิปไว้ไหนทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ใต้คลิปคำนี้เลยเผื่อใครอยากจะไปหา map ไอ้นะไม่ใช่ map เขาเรียกว่าอะไรนะไปหาฉากจบที่มันดีกว่าผมอ่ะ <laughs> คือแบบผมว่าผมไม่ถึงจริงอ่ะคือผมไม่ไหว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทางนั้นก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับผม